สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม กำลังสิไปนาครับ รถน้ำแข็งคือจอดขวางทางสิเนาะ ก็6 โมงกว่ามื้อนี้ก็พลุกพล่านนิดนึงครับเด็กน้อยไปโรงเรียนครับ มีตลาดนัดตอนเช้าครับอยู่หน้าวัดอยู่บ้าน ครับทางในหมู่บ้านก็แคบๆครับผม <coughs> หลบกันก็ลำบากครับเป็นทางเก่าแก่ดั้งเดิมครับแต่ก่อน เกิดมาก็ยังทันอยู่ครับผมตั้งแต่ยังเป็น ตรงนี้จะเป็นหลุบลงไปแบบสูงลึกเลยครับผมเขาเอิ้นโศกเนาะ ทางเป็นโศกครับเพราะว่า ฝั่งบ้านทางขวามือนี่จะเป็นทางออกไปนาครับปล่อยงัวปล่อยควายไปทางเกวียนเก่า ลัดทุ่งนาไปครับผมเป็นโศกเข้าลัดเข้าป่าเข้าทุ่งนาพู้นครับ แต่ทุกมื้อนี้ก็เพิ่นก็ล้อมรั้วแล้วเนาะ ที่ไผที่มันนาไผนามันเพิ่นก็ อันนี้แหละครับ ก็เที่ยวนำกันบ่ได้แล้วก็ต้องไปนำทางใหญ่ครับอีกอย่างหนึ่งงัวควายก็บ่ค่อยมีแล้วครับที่ปล่อยตามโคกตามป่าเนาะ เพราะว่ามีก็มีแต่พวกงัวควายสวยงามครับผมนายฮ้อยเพิ่นขายตามตลาดนัดโคกระบือครับ บ้านใหม่เจริญบ้านนี้ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันหลายครับเป็นนายฮ้อยกันทั้งนั้นเลยครับ เกือบทุกหลังคาเรือนเลยเนาะ แล้วสุดท้ายมาราคามันลงครับราคามันตกแล้ว เพราะว่ามีแต่ผู้ซื้อมาเลี้ยงครับบ่มีไผขายออกบ่ได้ขายออกเลยแล้วเพาะพันธุ์โน่นนี่นั่นผสมพันธุ์มาแล้วก็ ราคามันก็เลยดึงกันลงครับ เพราะว่า วัวควายสวยงามพวกนี้บ่ได้เอาไปเป็นอาหารเนาะเอามาเลี้ยงสวยงามเลี้ยงแบบขายต่อๆกันไปแล้วราคามันก็สูงขึ้น สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับ จาก10,000เป็น12,000 12,000 14,000 14,000 16,000ครับมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะครับเปลี่ยนมือกันไปเนาะบ่มีไผยอมขายขาดทุนอยู่แล้ว เพราะว่าต้องลงทุนลงแรงครับเกี่ยวหญ้าเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่ดูแลแล้วก็ใส่รถไปขาย มีแต่สวนหญ้าครับขายบ่ออกทุกมื้อนี้ก็ได้งัวควาย บ้านหมู่เรือนหมู่ครับผม หลังเบ้อเร่อเบ้อร่าก็งัวมันก็แต่ก่อนมันก็เป็นงัวขุนครับ ส่งไปเวียดนามแหน่ส่งไปลาวแหน่ส่งไปเวียดนาม ส่งไปเหนือ หลังๆมาก็จอดนิ่งคือกันครับผมว่าบ่ว่าแต่ไผเนาะขุนก็ขุนเข้าไปเถอะ ส่งยากครับราคามันสูง มื้อนี้ก็ออกมานาก่อนครับผู้เดียวครับพอดีแม่เพิ่นสิไป เฮ็ดบุญครับอยู่วัดป่าเนาะเพราะว่าวัดป่าเพิ่นมี งานปริวาสกรรมครับ มื้อนี้เป็นวันพระพร้อม เป็นศีลดับเนาะเพิ่นเอิ้นศีลดับ เพิ่นก็เลยไปใส่บาตรใส่เพลก่อนครับ จังหันจังเพลก่อน ก็ไปก็ไปควักรับมันใส่กระสอบไปคือเก่าครับบ่มีหยังหลายครับใส่ร่มนั่งงานเบาๆแบบนี้ครับ ถือว่าเป็นงานที่เบาสุดแล้วในการเฮ็ดมันครับ ได้ ตาปองบ่ข้างหน้า ตาสมปองแพรกเรียง นี่ครับสถานที่ขุนงัวของหมู่ครับผมอาริยาฟาร์ม ที่บ้านหลังเป็นบ้านชั้นเดียวกำแพงนั่นครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับเจ้ารถสิบล้อ ทำเลตรงนี้ที่ตรงนี้เหมาะหลายครับเพราะว่านานี่ก็เป็นของหมู่คือกันครับผมนามรดกทางเมียเขา นาฮ่องไห ฮ่องไหฮ่องหอย คืออิหยังหนอบ่แน่ใจกับชื่อครับเพราะว่ามันจะเป็นน้ำซับตลอดทั้งปีเลยครับอยู่นี่บ่มีแห้งเลยครับถ้าขุดบ่อเลี้ยงปลาหรือว่าเฮ็ดกสิกรรมปลูกผักปลูกแบบคล้ายๆว่าโคกหนองนาเกษตรพอเพียงก็สิดีครับ เพิ่นก็ปลูกผักรดผักกันแถวนี้เป็นน้ำร่องเนาะ แล้วก็ น้ำบ่ท่วมครับสูงดีครับไฟฟ้ายังมีพร้อม เจาะบาดาลโซลาร์เซลล์ได้การเลยครับน่าอยู่ครับบ่ไกลจากบ้านพร้อม เข้าออกสบายครับทั้งปี แต่อยู่นามันไกลแหน่ครับผมแล่นอ้อมนี่ล่ะมันไกลหรือว่าติดถนนบ่มันก็ติดถนนมีไฟบ่ก็มีครับ แต่มันไกลเกินครับอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมาข้ามห้วยเนาะ ข้ามห้วยมันก็ โอ้กว่าสิย่างมา เลยเป็นการเชื่อมต่อแบบก็ดีก็ถือว่าดีก็ถือว่า ใช้ได้อยู่แต่ว่า มันบ่เหมาะที่สิเฮ็ดมันเป็นโคกมันเป็นดอนจั่งซี้เนาะ น้ำกักน้ำบ่ค่อยอยู่ครับ เพราะมันเคยขุดสระหน่วยหนึ่งครับอยู่หน้าทางเข้านาน่ะ มันเก็บบ่ได้ครับเก็บน้ำได้ประมาณถึงเดือนกุมภาเองแล้วก็น้ำมันก็แห้งครับขุดลงไปประมาณสัก3-4 เมตร มันก็เลยถมครับถมปลูกมันเลย บรรดาอยู่นาก็มีสองโค้งนี่ครับอันตรายสุดเลยครับหักศอกนี่ ชนกันเรื่อยครับ โค้งแรก ชนกันเรื่อยโค้งที่สองข้างหน้าครับผมน้าเพิ่นก็มาชนอยู่นี่ป้าเพิ่นก็มาอยู่นี่ครับบวกกันอยู่นี่เรื่อยครับ มาแล้วบ่เห็นกันครับเพราะว่าต้นยูคามันบังเนาะ โอ้แดดย้อนแสงนิดหนึ่งครับผม ฝั่งข้างทางนี่เขาเจ้าตัดยูคามื้อสองมื้อเขาตัดแล้ววานนี้ครับเก็บขึ้นท่อนยูคาบ่รู้ว่า ตันจักบาทครับมื้อวานไปเอา มันเส้นไปขายก็ลืมเบิ่งครับลืมสังเกตเบิ่งราคา ราคาไม้เนาะ เขาเจ้ารับซื้อเขาเจ้ามีลานตากมีนี่มันก็มีกำไรครับผม จ้างลูกน้องมาหรือว่ากำไรมื้อหนึ่งก็หลายบาทอยู่เข้าตรงนี้ครับผม มาทางพู้นก็สิเหลียวเห็นอยู่ครับแต่ว่าทางพู้นเหลียวมาทางนี้บ่ค่อยอยากเห็นครับแล้วก็ตีวงกันตรงนี้เพราะว่าตีแคบกว่านี้ก็บ่ได้ครับตรงนี้มันเป็น เขาขุดดินเนาะเขาเจ้าขุดดินขึ้นมาใส่ถนน ก็บ่ไผตัดต้นไม้ออกก็ปล่อยตามธรรมชาตินี่แหละวะวัดดวงกันเอาไผบ่เห็นก็ เจ็บกันไป มื้อนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องเล่าทางเมือนาเนาะครับเนาะ ตาสมปองก็บิดอย่างใหญ่เลยครับก็บ่อยากแซงเพิ่นดอกเพราะว่าถ้าแซงปุ๊บ ฝุ่นครับข้างหลัง ก็ให้เลาไปก่อน เพิ่นได้ผักได้หยังมาขายบุนี่ ปลูกผักอยู่นาครับผู้เฒ่าดู๋ครับผมมาขายตลาดเช้าวันอังคารครับ บ่ได้ย่างไปเบิ่งครับขี้คร้านย่างไปมื้อเช้าก็เลยปั่นผ้า มื้อวานปั่นพวกที่สกปรกครับเป็นพวกกางเกงพวก เสื้อเฮ็ดงานครับ มื้อเช้าปั่นพวกเสื้อสีขาวครับผมเสื้อใส่ธรรมดา ที่มันบ่เลอะครับ ผ้าเช็ดตัวแหน่ มาอยู่บ้านก็ได้มื้อนี้วันที่12ก็ถือว่า ออกเดินทางแต่มาแต่วันที่1เนาะวันที่1ธันวาครับ หรือว่ามาอยู่บ้าน12คืนแล้ว <coughs> 11คืน คืนนี้คืนที่12ตรงนี้ก็เพิ่นว่าอนุรักษ์ไว้ครับถามแล้วเพิ่นว่ายังบ่ตัดบ่ถางบ่แผ้วบ่ถาง32ไร่ มีคนมาให้แล้ว3ล้าน แต่น่าจะเป็นสปก.ครับแต่ก่อนเป็นไร่นาครับแล้วก็ปล่อยรกร้างทิ้งเป็น10 20ปีมันก็เลยต้นไม้มันก็ใหญ่เร็วครับผมเป็นพวกไม้เบญจพรรณซื่อๆเนาะ ป่าเบญจพรรณป่าอันนี้ซื่อ พวกไม้ต้นติ้วต้นเหมือดต้นนี้ครับมันขึ้นเร็วครับต้นซาดต้น น้อยๆแหน่ๆครับไม้บ่มีราคานี่ครับเฮ็ดได้แต่ถ่านกับฟืนน่ะครับ เผาถ่านก็บ่ค่อยดีแต่เฮ็ดฟืนน่ะดีครับ เพิ่นก็เลยว่าอนุรักษ์ไว้ให้มันเป็นป่าเป็นดอนซะหม้องนี้นะเจ้าของที่เพิ่น ให้3ล้าน32ไร่ ก็โอเคอยู่ครับเพราะว่าหนึ่งล่ะใกล้สมบูรณ์ใกล้ไม่เจริญออกไสก็ได้ครับ อีกอย่างไฟก็มาฮอดแล้วเนาะเว้าถึงเรื่องไฟก็เส้นเดียวกันนี่แหละครับผม ก็ไปดอนแค่ตรงนี้ครับตรงที่แล่นผ่านซื่อๆนอกนั้นก็รอบข้างก็เป็นไร่นาเบิดเนาะ ก็โล่งครับ ไฟแรงสูงเด้มาฮอดนี่คือจั่งว่านี้เพิ่นก็เอาแรงต่ำลงให้อยู่ครับ ย้อนแสงนิดหนึ่งครับผม ครับนี่เอิ้นนาฮ่องดูครับ นี่ก็เหมาะครับเหมาะเฮ็ด เป็น บ่อปงบ่อปลาเนาะน้ำได้ล่วงแล้งอยู่ครับนี่ แต่ก่อนก็เป็นคลองครับเป็นคลองน้ำเป็นสายฮ่องคลองน้ำนะครับสายธารเก่าเนาะ ก็โดนไปโดนไปก็ ดัดแผ้วถางดุดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ปิดทางน้ำครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นคลองเป็นนั่นเป็นนี่เป็นน้ำซับเก่ามันก็ยังอันนี้อยู่ครับ อยู่แถวหัวนาหัวเถียงนาน่ะแฮ่งเป็นโศกเป็นนั่นเป็นนี่ครับผมเป็นโศกก็คือ เป็น เขาเอิ้นหยังครับน้ำมันไหลนำทางลงมาแล้วมันโตมันเป็นน้ำตกครับน้ำโศกน้ำอันนี้ครับ เป็นน้ำฮ่องน้ำโศกมันไปไหลตามทางเนาะแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนี่มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อาบน้ำตกแหละครับ เพราะว่ามันลึก เมตรสองเมตรจั่งซี้เนาะเป็นเด็กน้อยไปนั่งอยู่ข้างล่างยามฝนตกอาบน้ำตก ไอ้แซนมาเบิ่งมัน บ่เห็นแล้วครับ นี่ก็ไร่นาเกษตรครับ อันนี้เป็นสระเก่าขุดแล้วก็ปล่อยเป็นสระร้างบ่อร้างเลยจนตื้นเขินเลยครับ ป่ามันกันครับนี่เพิ่นเฮ็ดแต่ว่าบ่ค่อยได้ดูแลครับบ่ค่อยงามกัน แต่ใกล้สิฮอดนาแล้วเนาะ อันนี้ก็รีวิวเส้นทางมานาครับเรื่องเล่าทางเมือนา แต่ก่อนเส้นนี้บ่ค่อยเที่ยวกันหรอกครับเที่ยวเส้นทางในผ่าในนาไปเส้นนี้เป็น เส้นที่น้อยครับที่คนสิเที่ยว ยังจำบ่ได้เลยว่ามันไปจั่งใดแบบสภาพ ทางเก่าครับ ยังคิดภาพบ่ออกครับทางเก่ามันไปแนวใดเพราะว่ามันตัดมันดุดเป็นนาเบิดครับบัดนี้ตรงที่เที่ยวถนนนี่คือเป็นเขตแดนเนาะ เป็นเขตแดนของทั้งนาทั้งสองฝั่งครับแบ่งกันคนละครึ่งครับให้เป็นทางเที่ยว แบ่งคนละครึ่งก็เลยแต่ก่อนนั้นจะเที่ยวผ่านพู้นครับประมาณกลางป่ามันครับ ย่างยาวขึ้นไปทางเหนือเลยครับสุดพู้นล่ะครับ นาพ่อใหญ่สมปองว่าหั้นครับ สิออกมานาทางเกษตร อ้อมไปทางพู้นก็ คนละทางครับ หญ้าคาก็หลายหลายจูดเบิ่งเดะเนาะครับ ไฟเผาลงไปคือสิไหม้จวดโลด ฮอดแล้ว นี่ครับตรงหัวมุมนี้เลยครับเพิ่นเฮ็ดเป็นบ่อแต่ก่อนเนี่ย ตรงที่ไถมันออกนี่ครับ แคบแคบ โอ้ยบักหลง พรวนดินไงทวนๆอยู่พู้น จอดทางใดน้อจั่งบ่แดดเนาะ มันแดดครับยามบ่ายมา มาซุบเข้านี้แหละ โอเคครับ มาฮอดเถียงนาเลย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องเล่าการเดินทางมานาเนาะ รีวิวเส้นทางมานาครับผม ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนครับผม เดี๋ยวสิพา คลิปต่อไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งบึ้ง มื้อวานเราเอาเลขไปลงครับ ม้วนเลขครับ ไปลงแล้วเนาะ ใส่กระดาษม้วนไว้ว่าสิออกบ่ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับเด้อ เส้นทางมานาครับมื้อนี้ ก็พ้อกันคลิปต่อไปครับ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ เดี๋ยวต่อคลิปเลยล่ะครับ